สมุนไพรปัญจศรี
น้ำมันบำรุงเส้นผมของปัญจศรีค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบส่วนผสมล้วนแล้วแต่สุดยอดของธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือน้ำมันมะพร้าวค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยบำรุงผมนะคะ ได้จากธรรมชาติก็คือได้จากมะพร้าวนั่นเอง และเป็นตัวที่แก้ปัญหาเรื่องของปลายผม แตก แห้ง ระแหง เป็นซังนั่นแหละค่ะ ตัวนั้นแหละค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากว่านหางจระเข้ค่ะ ตัวนี้จะไปช่วยลดอาการระคายเคืองของหนังศีรษะได้นะคะ แล้วก็ยังลดการอักเสบได้ด้วยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือน้ำมันหอมระเหยบริสุทธิ์จากตะไคร้นี่แหละค่ะ ตัวตะไคร้นี่นะคะ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมสดชื่น และยังช่วยบำรุงดูแลผมกับหนังศีรษะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันงาค่ะ น้ำมันงานั้นเป็นตัวที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะได้เป็นอย่างดี ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วยังทำให้รากผมนั้นแข็งแรงด้วยค่ะ ตัวนี้จะทำให้ผมดกดำเป็นเงางาม มีน้ำหนักด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าท่านที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเส้นผม ผมเสีย ผมแห้งเกรอะกรัง ผมแห้งกระด้างแตกปลายนะคะ รวมไปถึงหนังศีรษะที่แพ้จากการดัดกัดโกรกย้อมจากสารเคมีก็ตาม ลองดูใช้น้ำมันบำรุงผมของปัญจศรีนะคะ เส้นผมเปรียบประดุจมงกุฎของใบหน้าค่ะ ฉะนั้นมีความสำคัญไม่แพ้ใบหน้าเลย ฉะนั้นดูแลสุขภาพเส้นผมให้ดีนะคะ เพื่อเสริมบุคลิกภาพและสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ
สมุนไพรปัญจศรี
เริ่มต้นช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูกำหนดการแบบคร่าวๆของครม.สัญจรค่ะ